ถ้าเขียนเป็นไดอะแกรมง่ายๆก็คือว่า มาจากทั้งอากาศทั้งน้ำทั้งดินทั้งห่วงโซ่อาหาร นะ โลหะหนักก็จะมาจากอุตสาหกรรมมาจากการเกษตรกรรม มาจาก กิจกรรมของ มนุษย์ มาจากการเผาไหม้ มาจากเคมีต่างๆ สุดท้ายก็เข้าสู่ร่างกายคน เมื่อเข้าสู่ร่างกายคนเนี่ยมันเข้าร่างกายคนได้ทางไหนบ้างก็โดยการกินง่ายๆที่สุดคือ รับประทานเข้าไปก็เข้าสู่ร่างกายนอกจากนั้นก็จะมีการดูดซึมทางการหายใจ นะครับบางอย่างก็จงใจเอาเข้าสู่ร่างกายโดยการฉีด ครับบางท่านก็จะงงว่ามีเหรอเอาโลหะหนักฉีดเข้าร่างกาย มีนะครับ เคยทราบเรื่องวัคซีนไหมครับ วัคซีนที่เราฉีดเข้าร่างกายนะสาร preserve หรือว่าป้องกันวัคซีนเสื่อมสภาพเนี่ย มันมีชื่อว่า thimerosal thimerosal นี่เป็นสารประกอบของปรอทนะครับ เพราะฉะนั้น สาร thimerosal ในวัคซีนเนี่ย และพอฉีดวัคซีนเข้าสู่ร่างกายก็เท่ากับการเอาปรอทเข้าสู่ร่างกาย แต่อาจจะมีปริมาณน้อยไม่มีพิษ นะครับ แต่ถือว่ามีการนำเอาสารปรอทเข้าสู่ร่างกาย ถ้าเป็นกับเด็กล่ะจะอันตรายแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยเขาจะมีสองประเภทให้เลือก ถ้าเรารู้ว่าเราเลือกได้ว่าเราเอาวัคซีนที่ไม่มีปรอทหรือเอาวัคซีนที่มีปรอท วันหลังถ้าไปฉีดวัคซีนอาจจะต้องถามนะครับว่ามีปรอทไหมผมไม่อยากได้ของแถม นะเดี๋ยวจะทราบต่อไปว่าปรอทมันมีประโยชน์มีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงบ้างประโยชน์คือรักษาสภาพวัคซีนไม่ให้เสียแต่ประโยชน์อีกอันคือว่ามันทำให้ประสาทเสียนะฮะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากเด็กก็อาจจะเป็นเด็กพิการ ปัจจุบันพบว่า ระดับปรอทในเด็กมันมีความสัมพันธ์กับการเกิดภาวะออทิซึม เพราะฉะนั้นเด็กออทิซึมเนี่ย สาเหตุส่วนใหญ่ ไม่รู้แต่ว่าสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากปรอทครับ ปรอทมาจากไหนก็น่าจะมาจากวัคซีนที่ฉีดนั่นแหละนะครับ อยู่ในร่างกายเนี่ยมันไม่ได้เป็นเม็ดโลหะหรือว่าเป็นแบบเป็นตะกอนหรือเป็นก้อนอิสระแต่ว่ามันเกาะกับเซลล์เม็ดเลือด หรือเกาะกับโปรตีนในเลือดนะอาจจะเป็นโปรตีนเฉพาะเช่นโปรตีนที่ชื่อว่าทรานสเฟอรินก็เป็นที่เกาะของโลหะที่เป็นเหล็กนะหรือโปรตีนที่ชื่อว่าเซลูพลาสมินก็เป็นโปรตีนที่เกาะมี ทองแดงเกาะอยู่ หรือเป็นโปรตีนที่ไม่เฉพาะที่เรียกว่าเมทัลโลไทโอนีนนะโลหะอะไรเข้าไปก็จะจับกับโปรตีนตัวนี้หมด แล้วก็ไปเกาะกับเซลล์อวัยวะต่างๆแล้วแต่ เป้าหมายของมันเช่นไปเกาะที่ตับที่ไตที่กระดูกที่ฟันอย่างตะกั่วเนี่ยมันก็จะไปสะสม ถ้าเรียนทางเคมีก็จะบอกว่ามันสามารถ oxidation state จากอาจจะเปลี่ยน oxidation state จะเป็นพิษสูงมากขึ้นก็ได้ เช่น กระบวนการ กระบวนการ metallizationation เช่นปรอทที่เข้าสู่ร่างกาย แล้วก็อาจจะจับโดยเกิดพันธะเคมีกับสารประกอบคาร์บอนบางอย่างในร่างกายได้ ก็เป็นการคีเลตเหมือนกันนะฮะเป็นคีเลต โดยธรรมชาติ อันนี้คือสภาวะของโลหะที่อยู่ในร่างกาย ร่างกายก็มีกระบวนการ กำจัด สารพิษ ไม่ว่าจะเป็นโลหะหรืออะไรก็ตาม เมื่อเข้าสู่ร่างกายเสร็จก็จะไปสู่กระแสเลือดไปที่ตับนะตับจะเป็นอวัยวะตัวหลักที่กำจัดสารพิษ แล้วก็เอาไปที่ไตขับออกทางปัสสาวะ อันนี้คือเส้นทางหลักของการกำจัดสารพิษ แต่ถ้าเป็นโลหะหนักเนี่ย บางทีกำจัดไม่ได้หรือว่าช้าก็จะต้องรอให้อยู่ในอวัยวะก่อน เช่นไปจับที่ไตแล้วค่อยๆขับถ่ายออกจากร่างกายนะครับ ถ้าช้าก็อาจจะเกิดภาวะที่เป็นโรคต่างๆเกิดขึ้น ทีนี้ความเป็นพิษจะมากจะน้อยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปริมาณนะฮะอย่างกราฟนี่เป็นกราฟที่เรียกว่า โดสกับ response ก็คือว่า อันนี้เป็นหลักการของทางพิษวิทยาว่าถ้าปริมาณสารพิษสูง การตอบสนองหรือว่าความเป็นพิษก็จะสูงตาม แต่มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่เขาบอกว่า มันไม่เกิดพิษ มีน้อยๆนะโดสของสารพิษหรือว่าโลหะหนักแค่นี้เนี่ยไม่เป็นไร แต่ใครจะรู้ว่ามันเกิดพิษแบบเรื้อรังแบบไม่มีอาการก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้ามีปริมาณสูงแน่นอนเป็นพิษแบบเฉียบพลัน ปั๊บป่วยปั๊บเลยอันนั้น ตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นกราฟของตะกั่วในเลือดนะมันเป็นลำดับลำดับว่ามีน้อยๆก็มีอันตรายครับ มีมากๆก็อันตรายอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่ว่าถึงจุดหนึ่งปั๊บเป็นพิษเลย เพราะฉะนั้นตะกั่วเขาตั้งไว้ว่าในเลือดไม่ควรเกินสมมุติว่าไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบอย่างเงี้ย ถ้าเรามีตะกั่วในเลือดอยู่แค่สิบ ขีดจำกัดคือยี่สิบแปลว่าไม่เป็นไร ใช่ไหม ถ้าเกินสิบปั๊บ เกินยี่สิบเป็นยี่สิบเอ็ดถึงจะเริ่มป่วยมันไม่ใช่ครับมันจะเป็นกราฟค่อยๆขึ้น ค่อยๆมีความอันเป็นพิษหรืออันตรายเนี่ยทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยมีน้อยๆอาจจะไม่ป่วยแต่ว่า มีผลต่อร่างกายเช่นไปกดกระบวนการสร้างเลือด เริ่มเป็นโลหิตจางเป็นต้นนะครับมันจะเป็นลำดับลำดับไป ไอ้พิษสูงๆตามที่ตำราเขาว่าเนี่ยมันจะต้องขนาดเจ็บป่วยถึงตาย แต่ว่าที่เราสนใจกันเนี่ยไม่ใช่ระดับแบบนั้นครับเป็นระดับที่มีน้อยๆระดับที่เป็น เป็นเรื้อรังได้รับต่อเนื่องกันและเป็นเรื้อรังอันนี้เป็นเป็น การเกิดพิษที่ไม่ค่อยมีใครศึกษาแต่ว่าในทาง แพทย์ทางเลือกทางเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยสนใจ แล้วเดี๋ยวมาดูต่อไปว่ามีน้อยๆเนี่ยไม่ป่วยหนักๆเนี่ยมันเป็นอะไรต่อร่างกายนะฮะ